อุ้ยทำไมเป็นอย่างนี้ไปซะอย่างนั้นสนามบินใหม่ของกัมพูชาที่คนกัมพูชามั่นใจว่ายิ่งใหญ่ขนาดนี้อาจจะแพ้เมืองรองของไทยด้วยสาเหตุก็คือเพราะคนทั้งโลกเขาไม่รู้จะไปทำไมเรื่องนี้เป็นประเด็นถกเถียงนะครับในหมู่ของชาวเน็ตกัมพูชานะว่าปัญหามันอยู่ที่ตรงนี้ไม่ได้อยู่ที่สนามบินจะสวยหรือไม่สวยเลย โดยคนที่เปิดประเด็นมานะครับว่า ลองนึกภาพตามแล้วกันสนามบินเตโชของกัมพูชาเนี่ยเพิ่งสร้างเสร็จใหม่เอี่ยม เราก็เห็นกันอยู่ว่ามันมีรันเวย์ใหญ่มีอาคารผู้โดยสารอลังการกว่าหลายๆเมืองรองของประเทศไทยด้วยอันนี้มั่นใจได้เลยว่าความสวยมันมากกว่า อย่างที่คนบ้านเราคนกัมพูชาถ่ายรูปอวดกันเต็มโซเชียลคือมันไม่มีสนามบินเมืองรองเมืองไหนของไทยมันจะไปใหญ่โตหรือว่ามีความอลังการในการตกแต่งขนาดนี้ แต่ที่นี้เนี่ยผมต้องเบรกไว้มุมนึงว่าหลายๆคนก็ไปแสดงความเห็นกันว่า เราไม่มีสาเหตุที่จะต้องไปแพ้ใครแล้วในเรื่องสนามบินแต่ในความเป็นจริงเมื่อเทียบกับสนามบินรองของไทยเท่าที่ผมเจอมาไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตหรือเชียงใหม่ แค่2สนามบินนี่น่ะของไทยก็รับผู้โดยสารนานาชาติปีละหลายล้านมากกว่าเตโชที่คาดว่าจะดึงมาทั้งปีด้วยซ้ำมันด้วยความที่ภูเก็ตมีทะเลระดับโลกนั่นคือทางฝั่งไทยเชียงใหม่ก็มีภูเขาเทศกาลวัฒนธรรมแล้วก็เป็นเมืองยอดนิยมของการท่องเที่ยวระดับโลกอยู่แล้วยุโรปเอเชียมากันเต็ม คำถามก็คือที่ตลกร้ายสนามบินของเราน่ะมันไปในทางสวยมากเลยสวยมากแต่ต่อให้สวยแค่ไหนแต่ปลายทางถ้าเป็นมีแค่เสียมเรียบหรือพนมเปญมันไม่ได้อยู่ใน list Dream Destination ของคนทั่วโลกแบบที่ประเทศไทยหลายๆเมืองเป็นไง ถึงเตโชจะมีรันเวย์ที่รองรับ Airbus A380 ได้แต่ถามว่าใครจะส่ง A380 มาลงต่างหากอันนี้แหละคือที่ต้องถามต่อเลยซึ่งทางฝั่งของคนที่เห็นด้วยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับก็เข้ามาบอกนะครับว่าคือสนามบินมันไม่ใช่แค่สิ่งปลูกสร้างแต่มันจะต้องเป็นเครือข่ายเศรษฐกิจที่เชื่อมโยงกันแล้วก็มีความต้องการที่จะบินมาด้วย ของเรานะคนตื่นเต้นเพราะมันเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นมาใหม่แล้วก็ไม่เคยมีมาก่อนที่มันจะอลังการขนาดนี้แต่ว่ากัมพูชาสร้างสนามบินใหม่ กลับกลายเป็นว่าตอนนี้มันยังมีแค่เปลือกภายนอกให้เห็นยังไม่ได้เข้าถึงแก่น ขณะที่ผมเห็นเกี่ยวกับไทยแม้จะเป็นสนามบินรองๆยังไม่สวยเท่าของเราด้วยซ้ำเขาก็ยังมีความมั่นใจด้านนี้อยู่นะแต่ว่าแต่ละแห่งเนี่ยก็จะมีเรื่องราวแล้วก็มีปลายทางที่คนทั้งโลกต้องการที่จะบินไปหาอยู่แล้วโดยที่การตกแต่งจะไม่ต้องจำเป็นที่ต้องสวยแบบที่เห็นอยู่นะตอนนี้เลย อย่างสนามบินภูเก็ตเนี่ยผมคิดว่าความสวยสู้สนามบินของเราตอนนี้ไม่ได้ แหมก็ยังอุตส่าห์บอกว่าของเขาสวยกว่านะฮะ ขณะที่บางส่วนนะครับก็ให้ความเห็นนะว่า คุณเห็นสนามบินดอนเมืองของทางฝั่งไทยไหมล่ะสนามบินดอนเมืองเนี่ยผมเห็นคนบ้านเราไปถึงแล้วก็ยังมองว่ามันเฉยๆมันดูธรรมดาไม่มีอะไรน่าสนใจเลยนะ คือมันธรรมดามากเลยแล้วก็ยังมี low cost airline ทั้งจากแต่ละประเทศบินมาอยู่เรื่อยๆแต่มันก็ดูธรรมดามากในความรู้สึก แต่ปัญหาคือเตโชแม้ของเราจะใหม่กิฟแต่เที่ยวบินต่างชาติเราเนี่ย ผมแทบจะคำนวณเลยนะว่ามันน่าจะนับนิ้วได้นะว่ามันจะมีประมาณเท่าไหร่มันไม่ถึงเศษเสี้ยวของไทยเลยสนามบินที่เราไปพูดถึงว่ามันเชยมันธรรมดาของไทยนั้นเที่ยวบินเข้าออกจากทั้งเอเชียเลยมั้งนั่นคือเข้าออกกันทั้งวันเป็นร้อยๆเที่ยวบิน ผลลัพธ์ก็คือสนามบินรองของไทยที่พูดถึงกันอยู่ที่ผมคิดว่าคนทางฝั่งนั้นก็ยังคงต้องบ่นนะ มันยังทำเงินสร้างการเชื่อมต่อแล้วก็มี utility ที่สูงกว่าเตโชทั้งสนามเลยทีเดียว ขณะที่ความเห็นถัดมาครับบอกว่าแต่นี่คือความฝันสวยงามของกัมพูชานะ โลกภายนอกจะเป็นยังไงก็ช่างมันเถอะ สนามบินของเราสร้างเอาไว้อย่างน้อยๆคนในประเทศเราก็ภูมิใจไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเลย ขณะที่ความเห็นทางฝั่งชาวกัมพูชาที่มีความแบบว่าภาคภูมิใจในบ้านเกิดของตนเองสูงนะครับเขาก็บอกว่า สนามบินเตโชไม่ได้จะไปแข่งขันกับใครแต่ในโซเชียลนะมีคนเอาไปยกเทียบกับสุวรรณภูมิของไทยโนยบายของเวียดนาม กัมพูชานะเคยถูกมองว่าไม่มีศักยภาพพอด้วยซ้ำนะคุณต้องเข้าใจถึงพื้นฐานนี้เราถูกมองจากเพื่อนบ้านว่าไม่มีศักยภาพพอที่จะไปมีสนามบินมาตรฐานโลกเลย แต่วันนี้เราทำได้จริงไง เตโชไม่ใช่แค่เพียงสิ่งปลูกสร้างแต่มันคือสัญลักษณ์ของการพัฒนาประเทศที่จะเอาไปโชว์แข่งขันวางคู่กับไทยได้แต่ในความเป็นจริงก็ไม่ต้องไปเปรียบเทียบเป๊ะไปซะทุกเรื่องอย่างน้อยๆเราก็มีมาตรฐานเท่ากันได้แหละโผล่มาอยู่ตรงนี้ นี่แหละคือสิ่งที่สร้างความมั่นใจกับคนรุ่นใหม่ว่ากัมพูชากำลังเดินไปข้างหน้า โดยเรื่องนี้ก็มีคนมาเห็นด้วยอีกนะครับก็เข้ามาบอกนะครับว่าแต่ผมก็มองว่าสนามบินนี่คือเครื่องมือนะที่จะเอาไปแข่งขันกับไทยได้แต่อย่างไรก็ตามมันก็ไม่ใช่ถ้วยรางวัลแต่หลายๆคนพูดอย่างกับว่ามันเป็นถ้วยรางวัลว่าเราไปถึงแล้ว การที่มันอาจจะเล็กกว่าสุวรรณภูมิของไทยหรือว่ารองรับผู้โดยสารได้น้อยกว่าแม้กระทั่งระดับสนามบินภูเก็ตของทางฝั่งไทย แต่มันไม่ได้หมายความว่ามันไร้ค่านะมันหมายความว่าเรามาถึงจุดที่ไทยทำได้แล้วอย่างน้อยๆก็ในเรื่องของสิ่งปลูกสร้างเลยเอาง่ายๆเลย เพราะสิ่งที่สำคัญคือมันตอบโจทย์คนกัมพูชาเองนักเดินทางเข้ามาก็จะสะดวกขึ้น เมืองเศรษฐกิจอย่างพนมเปญหรือแม้กระทั่งเมืองท่องเที่ยวอย่างเสียมเรียบก็จะเริ่มได้รับประโยชน์โดยตรงอย่างน้อยๆเราต้องดูของเราว่ามันดีขึ้นหรือไม่ไม่ใช่เอาแต่ไปเปรียบเทียบกับเขาอย่างเดียว ความเห็นต่อมาครับบอกว่าสำหรับคนกัมพูชาเตโชไม่ใช่สนามบินที่เอาไปเทียบกับไทยเพียงอย่างเดียวแต่คือ ความหวังว่าเราจะเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายของโลกใต้เหมือนกัน ถึงวันนี้คนต่างชาติอาจจะยังไม่รู้ว่าจะบินมาทำไมนะแต่ในอนาคตมันจะไม่ได้หยุดที่ตรงนี้แน่นอนการมีสนามบินใหญ่คือการเปิดประตูเอาไว้ให้อนาคตเดินเข้ามาเพราะนั่นคือสิ่งที่ไทยก็ทำมาก่อนตั้งแต่ยุคก่อนหน้านั้นไม่ใช่เหรอและไทยก็ประสบความสำเร็จได้ทำไมเราจะทำแบบเดียวกันไม่ได้ล่ะ ความเห็นของชาวคอมเมนต์อีกคนนะครับก็บอกว่ามันเป็นสัญลักษณ์ไง เวลาคุณมองไปที่ประเทศไทยใช่ไหมไทยมีสุวรรณภูมิเวียดนามมีโนยบายและตอนนี้กัมพูชาก็มีเตโชของเราเองมันคือสัญลักษณ์คุณอย่าไปคิดอะไรมากคุณอย่าไปคิดว่ามันจะต้องเหนือกว่าหรือว่าใกล้เคียงเทียบเท่าอะไรแต่อย่างใดแต่อย่างน้อยๆมาตรฐานแบบเดียวกันมีมาอยู่ตรงนี้แล้วเอ้าไหนเพิ่งจะพูดไปว่าอย่าเอาไปเทียบแต่พี่พูดเองเลยว่ามาตรฐานมัน พอจะเทียบเท่ากันได้เอาซะอย่างนั้น เราไม่จำเป็นจะต้องยืนอยู่ใต้เงาของใครไงอีกต่อไปผมกำลังจะบอกอย่างนี้ ความภูมิใจของเราก็คือเราสามารถสร้างสนามบินด้วยน้ำพักน้ำแรงและก็ความตั้งใจที่มันเกิดขึ้นจริงในประเทศของเราไม่ใช่ว่าจะเอาไปคิดอยู่อย่างเดียวว่าใครจะเหนือกว่าใครแบบนั้น ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่าประเด็นคือหลายคนในกัมพูชาไปโฟกัสแค่สนามบินใหญ่สนามบินสวยกันอย่างเดียว ลองมองให้ชัดลงไปลึกมากกว่านั้นดูสิสนามบินเก่าๆของไทยหลายแห่งนี่เรียกได้ว่าคือถ้ามาตั้งอยู่ในกัมพูชาได้เนี่ยเราคงยอมแลกนะ เช่นที่เห็นกันอยู่ก็คือสนามบินภูเก็ตหรือว่าสนามบินเชียงใหม่ ถึงแม้จะดูไม่ใหม่เท่าเตโชแต่ว่าสร้างรายได้ได้จริงๆมีผู้โดยสารเข้าต่อวันเป็นหลักหมื่นหลักแสนมีสายการบินจากทั่วเอเชียเชื่อมเข้ามาแบบต่อเนื่องด้วยไหนจะโครงสร้างพื้นฐานครบทั้งโรงแรมที่เชื่อมต่อรถรับส่งสายการบินภายในประเทศแล้วก็ต่างประเทศครบวงจรทุกอย่าง ทีนี้เตโชของเราเนี่ยมันจะเป็นในลักษณะที่ใหญ่ใหญ่ให้ความรู้สึกใหญ่โออา อย่างน้อยๆก็สำหรับคนกัมพูชานี่แหละแต่ มันยังไม่สามารถที่จะไปสร้างรายได้ให้กับตัวเมืองทั้งเมืองหรือว่าทั้งประเทศได้เทียบเท่าของทางฝั่งนั้นที่เป็นสนามบินระดับรองๆเลย เรื่องนี้มันสำคัญต่อเศรษฐกิจจริงๆในระดับพื้นที่ สนามบินไทยบางแห่งนะไม่สวยเท่าเตโชผมก็ต้องพูดตามตรงแต่ความสมบูรณ์และก็ศักยภาพในการใช้งานจริงมันกลับสูงกว่าในแบบที่เทียบกันไม่ติด แม้จะไม่อลังการเหมือนกับของเราแต่ผลลัพธ์เชิงเศรษฐกิจมันค่อนข้างชัดเจนและตัวเลขก็เห็นชัดๆคนเข้าออกต่อวันเยอะคนก็มีกำลังซื้อเพิ่มขึ้นตามไปด้วยเพราะว่าหาเงินได้เยอะ จากการที่ผู้คนมากมายจากทั่วโลกที่ไหนก็ไม่รู้เข้ามากันมากมายเต็มไปหมดสายการบินเยอะการเชื่อมต่อเมืองความสมบูรณ์สนามบินสมบูรณ์แบบมากกว่าหลายเท่าเลยดังนั้น จะภูมิใจแค่ไหนก็ภูมิใจก็ได้แต่ถ้าไม่ยอมรับข้อเท็จจริงของเพื่อนบ้าน ตรงนี้มันก็จะเหมือนเป็นการสร้างภาพฝันกลางวันที่ก็ไม่สอดคล้องตามความเป็นจริงอยู่เหมือนกัน บางก็เข้ามาให้ความเห็นนะครับค่อนข้างหลากหลายเลยอย่างในความเห็นที่เข้ามาตอบกลับก็บอกว่า แต่สนามบินเตโชนี่คือความภาคภูมิใจของคนกัมพูชาจริงๆนะถึงแม้ว่ามันจะยังคงใหม่แต่เทคโนโลยีรันเวย์ก็ขนาดใหญ่กว่าแล้วอาคารก็อลังการได้มากกว่าแล้วมาแสดงให้ชาวบ้านแถบนี้ได้เห็นนะทั้งไทยทั้งเวียดนามได้เห็นว่ากัมพูชาไม่ใช่ประเทศเล็กๆอีกต่อไป ใครจะสนว่าคนต่างชาติจะไปพูดถึงมุมไหนก็อันนี้ก็แล้วแต่เลยสิ่งสำคัญก็คือเราสร้างมาตรฐานของเราเองขึ้นมาได้แล้ว อย่างไรก็ตามนะครับคนที่เข้ามาตอบกลับเพิ่มเติมอีกก็บอกว่าผมไม่ได้อยากจะทำลายความภาคภูมิใจของคนบ้านเรานะ แต่เราก็ต้องมองเรื่องนี้อย่างชัดเจนว่าเตโชนะถึงแม้จะใหม่ใหญ่แต่ว่ารายได้จากผู้โดยสารยังน้อยกว่าสนามบินรองของไทยอยู่พอสมควรเลยนี่คือสิ่งที่ผมพยายามจะชี้ให้เห็นภูเก็ตหรือเชียงใหม่นะถึงแม้จะเก่าแต่ว่ามีเที่ยวบินต่อวันหลักร้อยมีผู้โดยสารหลายล้านต่อปี มีโรงแรมบริการเชื่อมต่อครบๆอย่างที่บอกไป เตโชยังทำอะไรแบบนั้นไม่ได้เลยแล้วก็ไม่ใกล้ด้วย โดยเรื่องนี้ถูกยืนยันด้วยอีกความเห็นนะครับก็เข้ามาตอบกลับก็บอกว่ามันก็ดีแล้วแหละที่คนกัมพูชารู้จักภูมิใจบ้านเกิดตนเองบ้าง แต่ถ้าเรามองภูมิใจโดยที่ไม่ดูตัวเลขกันเลยเนี่ยมันเหมือนสร้างสนามบินมาสวยๆแต่ว่าว่างเปล่านะในเวลาถัดไป มันไม่มีใครบินไม่มีใครมาใช้บริการอันนี้ต้องคิดต่อแล้วมันจะสร้างรายได้ได้เทียบเท่าเหมือนของเขาไหมล่ะของเขาไม่ต้องสร้างใหญ่เท่าด้วยซ้ำแต่คนนั้นมาเยอะกว่ามันเหมือนร้านค้าที่แบบไม่ต้องลงทุนอะไรกับการตกแต่งมากมายแต่เรานี่จัดหนักจัดเต็มแต่ว่าลูกค้าดันเข้าน้อยกว่ามันก็ไม่ดี คือความรู้สึกตอนนี้ของผมมันเหมือนประมาณนั้นเลยของไทยเนี่ยเหมือนเป็นร้านอาหารยอดนิยมโดยที่ก็อาจจะเป็นแบบ standard พื้นฐานทั่วไปในการตกแต่งแต่ของเราในตกแต่งเรียกว่าเป็นร้านหรูแต่คนไม่เข้าเนี่ยอันนี้มันคือความกังวลว่ามันจะเป็นอย่างนั้นมากกว่านะ ขณะที่ความเห็นของอีกคนนะครับก็บอกว่าแต่พวกคุณกำลังลืมเรื่องของการโชว์ออกไปให้เป็นสัญลักษณ์ไปนะ บางทีเราสร้างมาใหญ่โตดูโออาเนี่ยเพื่อมันเป็นสัญลักษณ์ด้วยอย่างประเทศไทยมีสุวรรณภูมิใช่ไหมแต่ว่ากัมพูชาเราก็มีตรงนี้ด้วยเหมือนกัน ความภูมิใจของคนในชาติมันจะไปดูแค่ตัวเลขอย่างเดียวไม่ได้ผู้คนในกัมพูชาอย่างนั้นก็จะได้เห็นนะว่าเนี่ยคือสามารถสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้จริง มันสร้างความมั่นใจให้กับคนรุ่นใหม่ไม่ใช่แค่รายได้หรือว่าผู้โดยสารเพียงอย่างเดียว ขณะเดียวกันนะครับทางฝั่งชาวกัมพูชาที่ยอมรับความจริงนะก็เข้ามาบอกนะครับว่า มันก็ถูกแหละถ้าพี่จะพูดมาในเชิงที่แบบเป็นสัญลักษณ์ความภาคภูมิใจโอเคอันนี้ตอบโจทย์ตรงๆเลยที่คนบ้านเราก็พึงพอใจกันได้ แต่ถ้าจะเราโตให้มันโตแบบเขาได้จริงๆเนี่ย มันจะต้องทำแบบไทยนะคือให้คนมาที่สนามบินจริงๆต้องดึงสายการบินมาเพิ่มต้องสร้างดีมานด์ให้สูงกว่าเดิมไม่ใช่แค่สวยเฉยๆอย่างภูเก็ตนะที่ผมเห็นก็คือปีล่าสุดรองรับผู้คนหลัก10ล้านคนต่อปีอันนั้นคือสนามบินระดับรองแล้วนะ เที่ยวบินต่อวันเยอะกว่าเตโชรวมทุก flight อีกแล้วมั้งเนี่ยถ้ายุคถัดไปต่อให้ยุคถัดไปแล้วก็คงจะน้อยกว่าเพราะคนไปภูเก็ตน่าจะเยอะกว่าแต่เตโชของเรามันยังไม่ได้ไปถึงขั้นนั้น ของเรามันจะใช้คำว่าใหญ่กว่าได้แค่ตรงอะไรที่เกี่ยวข้องกับอาคารผู้โดยสารเกี่ยวข้องกับสิ่งปลูกสร้างเฉยๆแต่องค์ประกอบอื่นๆที่เสริมไปมากกว่านั้นเรายังใหญ่ไม่เท่าแม้กระทั่งของรองของไทยนะ สิ่งที่เป็นองค์ประกอบอื่นๆโรงแรมที่เชื่อมต่อรถรับส่งครบๆเนี่ยมันยังเล็กกว่าแล้วก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบเท่า ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็เข้ามาตอบกลับก็บอกว่าแล้วมันยังไงเหรอ คือถ้าคุณมองตั้งแต่ต้นว่าไปแข่งกับใครมันก็แพ้เขาหมดนั่นแหละ แต่เราไม่ได้สร้างมาเพื่อแข่งกับใครกัมพูชาไม่ได้สร้างมาเพื่อแข่งกับใครทั้งนั้นเราสร้างเพื่อให้เราเอง จะเล็กจะใหญ่กว่าไทยก็ช่างมันไป มันยังเป็นสนามบินที่ใหญ่ที่สุดและดีที่สุดในกัมพูชาได้รู้ไว้แค่ตรงนี้ก็พอแล้ว ความภาคภูมิใจของเรามันไม่ขึ้นอยู่กับตัวเลขของคนอื่นหรอก สำหรับผมมันพึงพอใจมากๆไม่งั้นคนทั้งประเทศจะแห่กันมาดูทำไมล่ะจะมาดูความภาคภูมิใจตรงนี้กันทำไมอยากจะมาชมสนามบินใหม่กันทำไมเพราะมันดีที่สุดเท่าที่เคยมีในกัมพูชาแล้วต่างหาก โดยในความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่า ปัญหาคือคนจากทั่วโลกเขาไม่รู้ว่าจะไปทำไมนี่แหละนี่คือสิ่งที่สนามบินของเราจะต้องได้รับสิ่งที่มันเป็นอยู่ตรงนี้สิ่งที่ผมเห็นก็คือสนามบินระดับรองของไทย มันจะมีจุดหมายแบบชัดเจนมากๆเลยเรียกว่าเป็นแมกเนตที่ดึงดูดเกี่ยวกับการท่องเที่ยวคือเป็นแม่เหล็กดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกต้องไปทะเลสกีน้ำตกภูเขาวัฒนธรรมหรือแม้กระทั่งเทศกาลอะไรบางอย่างเขาก็ดึงดูดคนได้มากกว่าแล้วแม้กระทั่งเทศกาลสาดน้ำไทยยังแมสและก็โด่งดังมากกว่า นั่นคือเหตุผลที่ทำให้สนามบินธรรมดาน่ะดึงดูดคนได้มากกว่าด้วยเตโชมีเมืองพนมเปญหรือว่าเชื่อมต่อไปที่เสียมเรียบ แม้จะมีปราสาทอังกอร์แต่ความต้องการบินตรงมันยังต่ำมากเลยนะ สนามบินอลังการสุดๆเลยสิ่งที่ผมเห็นตอนนี้แต่แทบจะไม่มีใครมีเหตุผลจริงๆที่จะไปทุกวี่ทุกวันอยู่เป็นประจำมันอารมณ์คล้ายๆกับว่าเรากำลังสร้างโรงภาพยนตร์ขนาดยักษ์และคนก็แห่ไปดูกันแต่มันเป็นโรงภาพยนตร์ขนาดยักษ์ที่อยู่กลางทะเลทรายไม่มีผู้ชมมาสิ ทางฝั่งที่เข้ามาโต้แย้งนะครับก็บอกว่าคุณจะบอกว่ามันไม่มีผู้ชมได้ยังไงกันทุกวันนี้ก็ยังเห็นกันอยู่คนเยอะแยะมากมายไปดู มีคนเยอะแยะมากมายเข้าไปที่สนามบิน คุณคิดว่ายุคต่อไปหรือว่าเวลาผ่านไปแล้วมันจะซบเซาเงียบเหงางั้นเหรอผมไม่เชื่อว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ แค่นี้ก็เห็นได้ชัดว่าเอาแค่คนกัมพูชาก็เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดแล้ว ขณะเดียวกันในมุมของคนก่อนหน้าครับก็เข้ามาโต้แย้งก็บอกว่า แต่ปัญหาก็คืออาจจะมีแค่คนกัมพูชาบ้านเราเองนี่แหละที่อาจจะตื่นเต้นแล้วก็ออกมาดูแต่ถ้าคนประเทศอื่นๆคุณลองถามคนไทยดูไหมคนเวียดนามดูไหมหรือถามคนสิงคโปร์ดีเขาตื่นเต้นกับสิ่งที่เห็นอยู่ในกัมพูชานะตอนนี้หรือไม่จนถึงกับต้องลงทุนบินมาเห็นกับตามันถึงขั้นนั้นไหมผมพบว่ามันไม่ถึงขั้นนั้นเลยนะ บางส่วนนะครับก็เข้ามาให้ความเห็นครับว่าท้ายที่สุดแล้วสายการบินระดับโลกส่วนใหญ่ก็ยังจะเลือกกรุงเทพอยู่ดี หรืออย่างน้อยๆมีคู่แข่งสำคัญอีกประการก็คือโฮจิมินห์เป็นฮับได้ดีกว่าด้วยซ้ำ คือเราประกาศว่าเราจะเป็นฮับให้ได้แต่ดูเหมือนว่าทั้งสองฝั่งนั้นเป็นข้อได้เปรียบสำคัญที่มากกว่าเตโชค่อนข้างเยอะเขาเลือกกรุงเทพมากกว่าอยู่แล้วหรือแม้กระทั่งโฮจิมินห์เองก็ยังเลือกมากกว่า เพราะ demand และก็ transfer route มันสูงกว่า เตโชน่ะถึงจะรองรับเครื่องบิน A380 ได้แต่ถามจริงเถอะมีสายการบินกี่สายอยากจะส่งเครื่องใหญ่ขนาดนี้มาลงที่บ้านเรา สนามบินใหญ่ที่สุดแต่เครื่องบินใหญ่แทบจะไม่มาลงมันเปลืองรันเวย์เปล่าๆโดยเรื่องนี้นะครับก็มีคนมาแสดงความเห็นกันต่อนะครับว่า คุณลองสังเกตสนามบินรองๆของไทยนะคือมันจะมีองค์ประกอบของ Expressway หรือว่า Shuttle Bus ก็คือมีรถมีแท็กซี่อะไรพูดง่ายนะครบหมดเลย แต่ว่าเตโชน่ะอยู่ห่างจากพนมเปญราว 19-30 กิโลเมตร คือถ้ามันไม่มีรถไฟฟ้าถนนรองรับ เต็มประสิทธิภาพเลย นักท่องเที่ยวเองต้องใช้เวลาเดินทางอยู่พอสมควรเสียเวลาแล้วก็สุดท้าย มันก็ลดแรงดึงดูดลง สนามบินสวยแต่ต้องมานั่งรถ1ชั่วโมงเพื่อเข้าเมืองมันก็ไม่ใช่เรื่องถูกไหม แล้วทีนี้สิ่งที่ผมเห็นก็คือทางฝั่งไทยแม้กระทั่งสนามบินรองๆนะ ไทยมักจะมีโรงแรมคอมเพล็กซ์ร้านอาหารดิวตี้ฟรีอะไรต่างๆครบแบบครบจบเลย แต่ของเราน่ะมันสวยงามตกแต่งดีแต่จะมีแค่อาคารหลักรันเวย์ terminal ใหม่แล้วมันจบแค่ตรงนี้ มันควรจะมีมากกว่านี้ไหม สุดท้ายท้ายที่สุดแล้ว ความนิยมนี่แหละ ความนิยมจะเป็นตัวบ่งบอกว่าเราจะไปต่อได้หรือเปล่า จะใหญ่ได้มากกว่านี้ได้หรือไม่ คือถ้ามันมีแค่ความใหม่ แต่ความนิยมไม่ตามมาด้วย มันก็ไม่รู้ว่าจะมีเหตุผลอะไรจะต้องไปขยายต่อ มันจะเป็นได้แค่ตึกใหญ่ที่ว่างเปล่าๆสำหรับโลกภายนอกเท่านั้น เรื่องราวในวันนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ทั้งหมดคือการเล่าแปลเรียบเรียงและมานั่งเล่าสู่กันฟังในสไตล์ผมนะครับ ถ้าชอบการเล่าสไตล์นี้มาติดตามกันต่อด้วยนะครับ ฝากเสื้อยืดแบรนด์ไทยสัญชาติไทยที่มุมซ้ายล่างของหน้าจอด้วยวันนี้สวัสดีครับ